สภาพบ่อปลาครับ ที่ว่าจะมาสูบนี่ครับ บ่อบ่อใหญ่ดอกน้ำลดลงหลายแล้ว สี่เหลี่ยมหน่อยๆนึง สูบแป๊บเดียวก็คือที่บก สภาพของบ่อปลา นี่ ร้านหม่องที่ที่พากันตั้งเวทีอยู่นี่หม่องรถมอไซค์จอดนี่ ร้าน เอาเครื่องเสียงมาลงเลยเลย อยู่กลางทุ่งนา อันนี้บ่อข้างๆกัน บ่อข้างๆกันน้ำก็แห้งคือกัน โอเคโอเค เอายาวเลยเด้อ สาหลุมสาหลุมครับ มือนี่ พาพี่น้องมาสาสาปลา สาน้ำกินปลา นี่ครับ เบิ่งบ่อเบิ่งบ่อ บ่อนี่หน่อยที่ปลาไหลได้นี่ ตั้งสูบแล้วละ พระอาทิตย์ก็กำลังที่ตกดิน <laughs> ใกล้ค่ำแล้วต้องเฝ้าเฝ้าเล็กน้อยหนึง สูบน้ำ สูบไปจะเครื่องบ่อนี่สูบไปจะเครื่องบ่อบ่นี่ เหลือไว้แล้วก็ มื้อเช้าอีสูบอีกนะครับเนาะ พอได้ปลาไปสู้พี่สู้น้องกิน มื้อนี้ทีมงานครับทีมงานพบบ มา โอเค เอาละเด้อ มานี่ เด้อ เอาพ่อใหญ่เอ้ย สูบปลาแล้วเด้อมานี่ เดี๋ยวค่อยไว้มันติดนี่อีก สวัสดีครับ มื้อนี้อีสานบ้านจานซิตี้นะครับ พาพี่พาน้อง มานอนป่าเอ้ยนอนนอนทงนา นอนทงนา สูบปลาครับสูบปลา นี่ครับเวทีก็เรียบร้อยแล้วล่ะ เหลือแต่ไฟ ไฟหมอลำกำลังจะมา รออินเวอร์เตอร์อยู่ นี่ จานบีดครับ นี่ครับผม นี่ยังก็ เอวเอวน้อยยังก็ เอวไว้ยังก็ <laughs> อันนี้ครับ
โอ้อาจารย์สยาเตี๋ย
เอ่อ ผู้กล้องนะครับเนี่ยครับ นี่ครับผมนี่ครับ สมาชิกพ่อบอบ
มาเก็บปลาก็ย่างใส่ก่อนครับ
สูบปลา สูบปลาก็กำลังสิย่างใส่พะนาวา ท่านปลาบ่ทันได้เนาะ ย่างใส่ย่างหยังกันก่อน พูดละครับสูบก็อยู่พูดละฟังพูดละ มืดดอก กำลังก่อไฟ ครับติดตามผลงานนะครับ ว่าจะได้ปลาหลายบ่ ครับอีกจังหน่อยสิไทยเบิ่งเวทีหมอลำครับมื้อนี้ครับ อืม สวัสดีตอนเช้าครับผม พี่น้องครับ น้ำแห้งแล้วครับผม เหลืออยู่นิดๆนะครับ ปิดสูบไปตั้งเมื่อคืนแล้วก็มาสูบต่อตอน อัน ตีห้านะครับ น้ำแห้งแล้วครับคุณ ใกล้จะได้จับแล้วครับ
หัวไหล
ตอนนี้กำลัง เอาไม้ขึ้นนะครับ กาก สูบ
ไปไปหลังพี่น้อง
ไปเมื่อคืน
ไม่ใช่ โอ้ถุงไว้ถุงไว้พี่น้องนะ
อันนี้น่าจะเป็นปลาตัวนุ่มๆนะครับคงไม่ใหญ่มาก ปีนี้ เป็นอนุบาลปลา
ลูกปลาพันปลา
เป็นศูนย์เด็กนะครับศูนย์เด็ก
นี่นะครับ มีปูนะ
โอ้ใส่ตะกร้านะใส่ตะกร้านะ
ปูไง
เออ
เดี๋ยว
เออมีสองสามตัวปูนี่
ตะกร้าจะจับ ตะกร้าจะใช้ไอ้นี่ สวม
ก็ตอนนี้ก็เป็นการ
น้ำเอาใหม่ลงเพื่อนบ่คิดหรอมันเพื่อนอ่ะทีมลงทีมลงใหม่อ่ะ
นี่แหละครับผม เสียบิดครับเสียบิดมาจับปลาครับวันนี้ <laughs> เออ บ่มีคนถ่ายวิดีโอให้โอ้มีตัวบอกง่ายๆนะครับขึ้นเมื่อกี้ครับผม นี่โอ้ช่างนงครับ เออช่างนง ปลาไหลดับครับ
หมดน้องมีตัวเดียว
<laughs> พร้อมกับ จานเจี้ยงครับ
ขี้ตมเลิกมาก
ขี้ตมลึกมากใช่ไหม
เมื่อติดสุย
สู้เขาสู้เขาทาเคชิ
ไหนไหนปลาอยู่โคตรไหนโคตรนี่นะ
ถ่ายแล้วพากไปด้วย เฮ้ย จับมาได้ครับจับมาได้กระตังเลยนะ บวย จับมาได้จับมาได้ ไซโลครับไซโล ไซโลครับ ไซห้าขีดไปได้ประมาณไซโล <laughs> ปู อืม จะบิด โอ้ เห็นไหมเห็นไหมมันขี่ดินใช่ไหมนี่ ลงขี่ดินมาแล้ว ดุกครับดุก
หวานเบิ่งแน่
หน่อยสักหนึ่ง
ปลาแม่
กลับมาเบิด
ว่ามันได้หน่อยๆว่าแม่ก็เนี่ย
ห่วงกันด้วยแก้วแต่แล้วก็ต้องผ่านไป โอ้หญิงชาย ผู้นั้นที่เขาฆ่าไป ทุกวันฉันไม่มีใคร แกงชายมากับผู้ชาย ไปใส่บ่มีไผถ่าไปใส่บ่มีไผถ่าไปก้องไผเอิ้นคือเก่าพวกเราเราก็นั่งสดเราโอ้ยเมาแล้วก็แม่นนอนลอยอยู่ตามหัวใจความรักของใครยังอยากจะมี จะมีนั้นที่จะกูให้เธออยู่อย่างเป็นเสรีอย่าใจเขามองทีโลกบ้านทุกที่ทำมาหากิน พื้นดิน เป็นพื้นดินทองไม่มองหัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้ เรื่องไหนเรื่องไหน